ภาษาจีนไม่ยากอย่างที่คิด อยู่ที่ว่าลูกศิษย์เรียนกับใครและเรียนที่ไหน ผมเหล่าชื่ออาลีบาบาจากสถาบันสอนภาษาจีนBUBUGAOเหล่าชื่ออาลีบาบาประสบการณ์สอน HSK มา 15 ปี สอนลูกศิษย์คนไทยเข้าสอบ HSK มากกว่า 10,000 คน สถาบันBUBUGAOเป็นสถาบันที่จัดตั้งขึ้นมาเพื่อสอน HSK โดยเฉพาะ ดูสิครับ ผมเหล่าชื่ออาลีบาบา มาสอนลูกศิษย์สอนคำศัพท์สอน vocab HSK ให้ลูกศิษย์สนใจเรียนไหม ไม่อะ <laughs> ไม่เป็นไรลูกศิษย์ครับนะอย่าเพิ่งไปไหนสินะตั้งใจเรียนภาษาจีนก็ต้องเรียนนะเราจะมีสอนอยู่3คำและ3ประโยค ดีมาก ก่อนเรียนลูกศิษย์ฝากกดหัวใจให้เราด้วย เราจะได้ใจของลูกศิษย์นะกดไว้เป็นสีแดงไว้ แล้วก็มาตั้งใจฟังคำที่หนึ่งครับ诚实诚实แปลว่าซื่อสัตย์ซื่อสัตย์ครับตัวอย่างเช่น诚实的人值得我们尊重ดูสิครับ诚实คือซื่อสัตย์的人คนที่ซื่อสัตย์เนี่ยนะฮะ值得คือคุ้มค่าหรือคุ้มที่จะให้พวกเราให้เกียรติหรือเคารพ尊重คือเคารพครับคุณที่มีความซื่อสัตย์คุ้มค่าที่จะให้เราเคารพนับถือนั่นคือความหมายของประโยคนี้ครับรู้สึกครับนะคำต่อไปครับ乘坐乘坐แปลว่าโดยสารหรือนั่งนะตัวอย่างเช่นนะตัวอย่างเช่น欢迎您乘坐本次航班欢迎คือยินดีต้อนรับท่าน乘坐โดยสารนะฮะ本次คือเที่ยวบินนี้นะ本次航班แปลว่าเที่ยวบินนี้ยินดีต้อนรับทุกท่านยินดีต้อนรับผู้โดยสารทุกท่านสำหรับเที่ยวบินนี้พวกสจ๊วตพวกแอร์โฮสเตสชอบพูดใช่ไหมคะถูกไหมครับนี่แหละฟังให้เข้าใจโอเคนะต่อไปครับ吃惊ตกใจตัวอย่างเช่น这个消息非常令人吃惊ดูสิครับแปลว่าอะไรกันตกใจ这个消息ข่าวสารนี้消息แปลว่าข่าวสารนะฮะ非常คือมากๆ令人คือทำให้คุณ令คือตัวนี้คือทำให้คุณตกใจตกตะลึงมากๆโอ้ยเขานี้สะเทือนใจคุณมากก็ได้ทำให้ตกใจมากก็ได้ครับมาทบทวนกันรู้สิครับ诚实ซื่อสัตย์乘坐โดยสาร吃惊ตกใจครับและฝากไปทบทวนคลิปเก่าๆที่เราเคยทำไปคำศัพท์ไปไม่ได้ที่เรียนครั้งเดียวก็จำได้รู้สิครับรู้สึกจำเป็นต้อง ทบทวน สม่ำเสมอ นะครับ ไหนเราซื้อขอเช็คหน่อยลูกศิษย์ที่ตั้งใจเรียนถึงตรงนี้ นะครับ เราซื้อขอหมายเลข นะฮะหมายเลข9นะฮะหมายเลข9หมายเลข9มา3ตัว พิมพ์ในคอมเมนต์ ไม่ว่าแพลตฟอร์มไหนก็ตาม ขอหมายเลข9มา3ตัวพิมพ์ในคอมเมนต์ให้เราจะรู้ว่าอ๋อคลิปนี้มีลูกศิษย์ตั้งใจเรียน นะฮะเผื่อเราจะได้จับลูกศิษย์ที่ตั้งใจเรียนซึ่งเป็นผู้โชคดี นะฮะแล้วก็มีคอร์สหรือมีอะไร ของขวัญอะไรเล็กๆน้อยๆ แถมให้ลูกศิษย์ครับ นะฮะอย่าลืมพิมพ์หมายเลข9 3ตัวด้วยนะครับลูกศิษย์นะครับ สำหรับลูกศิษย์ที่ เราเชื่อเราอยากจะหาที่เรียนภาษาจีนเราอยากจะหาที่เรียนติวสอบ HSK นะมีที่แนะนำไหม ไม่ <laughs> ต้องแนะนำเรานี่แหละนะเจ๋งที่สุดแล้ว ในเรื่องของการติวสอบและสอน HSK ครับ เราเป็นสถาบันที่ เน้นการติวสอบ HSK เราใช้เลยบาเชี่ยวชาญที่สุดในการสอน HSK เพราะเป็นคนจีนด้วยได้รับประกาศนียบัตรการสอนภาษาจีนระดับสากล รับรองโดยสหรัฐจีนไทย ใช้ประสบการณ์สอนมา 15 ปีสอน HSK โดยเฉพาะ มีใครเทียบเท่าได้ไหมครับไม่มีเพราะฉะนั้นถ้าลูกศิษย์ต้องการเรียน HSK ติวสอบ HSK ทุกระดับ มีให้หมดประหยัดเวลาประหยัดสตางค์ ของพ่อแม่ เราลูกศิษย์ก็เรียนอย่างมีความสุขด้วย แล้วไปบรรลุวัตถุประสงค์เป้าหมายของตัวเองด้วย นะสนใจติดต่อที่แคปชั่นหรือหน้าแพลตฟอร์มทุกแพลตฟอร์มแล้วเจอกันครับ บ๊ายบาย